โรงเรียนบ้านแช่ช้างเทพนานุกูล และโรงเรียนบ้านดอนปีน ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หมู่ เจ็ด บ้านป่าไผ่ ตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบ คน มีข้าราชการครู สิบสอง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว หนึ่ง คน นักการภารโรง สอง คน โรงเรียนบ้านแช่ช้างเทพนานุกูล ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การบริหารของนางกาญจนา ฐานวิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแช่ช้างเทพนานุกูล ภายใต้ปรัชญาการศึกษาสืบสานวิถีล้านนา ปัญญาเป็นแสงสว่าง และอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนเป็นคนดีมีปัญญาสืบสานวิถีล้านนา โรงเรียนบ้านแช่ช้างเทพนานุกูลได้ดำเนินการตามโครงการโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และน่าเชื่อถือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นสถานที่ ที่น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และน่าเชื่อถือ มีสภาพแวดล้อมสะอาด สวยงาม ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ เป็นเหมือนห้องเรียนแห่งความสุข เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองมีความมั่นใจ และมีความปลอดภัยตลอดเวลาที่อยู่โรงเรียน โดยมีดำเนินการดังต่อไปนี้ ดำเนินงานด้านโรงเรียนน่าดู บริเวณโรงเรียนสะอาดทั้งภายในและภายนอก บรรยากาศร่มรื่น มีอาคารเรียนแยกเป็นสัดส่วนตามห้องต่างๆ ดังนี้ อำนวยการค่ะ ห้องธุรการค่ะ ห้องปฏิบัติการหรือห้องทำขนมค่ะ ห้องศูนย์บริการทางการศึกษาพิเศษ ห้องประชุมค่ะ ห้องวิทยาศาสตร์ค่ะ นี่ห้องพยาบาลค่ะ โรงอาหารค่ะ ห้องสุขาค่ะ ห้องสมุดค่ะ โรงเรียนบ้านแช่ช้างเทพนานุกูล มีบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ร่มรื่นมีสวนหย่อม และไม้ประดับ มุมนี้สวยงามมากค่ะ
ภายในโรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้แปลงผักสวนครัว ได้แก่ มะเขือเปราะ โหระพา มะละกอ ต้นนี้ต้นฝรั่งค่ะ ผักบุ้ง
มีสถานที่ไว้สำหรับผู้มาติดต่อราชการและผู้ปกครองอย่างสะดวกสบาย การดำเนินงานด้านโรงเรียนน่าอยู่
ด้านความปลอดภัยมีนโยบายแผนปฏิบัติการประจำปี คู่มือมาตรการป้องกันความปลอดภัย มาตรการป้องกันโรคติดต่อโควิด มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสภาพและแนะนำการใช้งานอยู่เสมอ
ติดตั้งระบบไฟฟ้า ได้มาตรฐานและกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย จัดระบบป้องกันความปลอดภัย โรงเรียนมีรั้วรอบ ประตูทางเข้าออกมั่นคงแข็งแรง มีครูเวรประจำวันควบคุมและดูแลนักเรียนประจำวัน ถนนภายในเป็นคอนกรีต มีความสะดวกสบายต่อการสัญจร ในโรงเรียน มีจุดรับส่งนักเรียนอย่างเหมาะสม ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงประจำอาคารเรียน มีจุดระดมพลเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน การจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนมีการแยกขยะ จัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องขยะ รณรงค์ใช้พลังงานอย่างประหยัด ปิดไฟทุกครั้งหลังใช้งาน มีน้ำดื่มที่สะอาด บริการให้กับนักเรียนเพื่อใช้ในการดื่ม และจุดล้างมือ ช่วยลดความเสี่ยงและป้องกันโรคติดต่อ และโรคโควิด Save Water ปิดน้ำทุกครั้งหลังเลิกใช้นะคะ มีกิจกรรมการปลูกต้นไม้ในวันสำคัญ ส่งเสริมกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม การดำเนินงานโรงเรียนน่าเรียน การจัดการห้องเรียน หน้าห้องเรียนมีป้ายชื่อห้องเรียนกำกับทุกห้อง ป้ายแสดงจำนวนนักเรียน ป้ายสมาชิกในห้องเรียน ภายในห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่มีเสียงรบกวน ภายในห้องเรียนมีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีการแสดงผลงานของนักเรียนไว้ภายในห้องเรียน ครูใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน บรรยากาศในห้องเรียน ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม น่าเรียน ภายในห้องเรียนมีมุมประสบการณ์ หรือแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ บรรยากาศการจัดชั้นเรียนเหมาะสมแก่ผู้เรียน การดำเนินงานโรงเรียนน่าเชื่อถือ ผู้บริหารใช้นวัตกรรมในการบริหารและการจัดการสถานศึกษา ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนสำเร็จการศึกษา และสามารถศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น โรงเรียนบรรลุเป้าหมายตามที่สถานศึกษากำหนด โรงเรียนบ้านแช่ช้างเทพนานุกูล ผู้บริหาร ครู และนักเรียน เป็นที่ยอมรับจากชุมชน พฤติกรรมของผู้บริหาร ครูและนักเรียนในโรงเรียน ผู้บริหาร ครูและนักเรียน อารมณ์ดี ยิ้มแย้ม แจ่มใส มีอัธยาศัยไมตรีที่ดี และมีจิตอาสาในการบริการ นักเรียนแต่งกายเรียบร้อย สะอาด สุภาพเรียบร้อย
คณะกรรมการสถานศึกษาให้ความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดี ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดีค่ะ
ทำอะไรกันเอ่ย
เป็นช่วงเวลาพักเที่ยงครับ กำลังเล่นชิงช้าอยู่ครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
โรงเรียนบ้านแช่ช้างเทพานานุกูล
โรงเรียนน่าดู
น่าอยู่ น่าเรียน
น่าเชื่อถือ
สดชื่น รื่นรมย์
อุดมแหล่งเรียนรู้
บรรยากาศดุจคาเฟ่ เย้